30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิต
สวัสดีค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรี ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโคกสำโรง วันนี้จะพาทุกท่านมาชมแปลงโคกหนองนาของผู้ใหญ่ทองสายนะคะ อยู่ที่หมู่ 4 ตำบลหนองแขมค่ะ ขอเชิญผู้ใหญ่แนะนำตัวค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายทองสาย คล้ายคลึงนะครับ คือ ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็มีประโยชน์ได้เยอะเลยครับ เพราะก่อนหน้านี้แปลงของผมเนี่ยจะถูกน้ำท่วม คือจะไม่ได้อะไรเลย น้ำจะไหลผ่านตลอด พอหลังจากเข้าร่วมโครงการเราก็ได้มาขุดและได้เก็บกักน้ำไว้ และน้ำที่เราใช้ประโยชน์เนี่ยคือส่วนใหญ่ก็ ตามฤดูปกติแล้วเนี่ยจากที่บ่อเดิมเรามีอยู่ก็จะมีแบบชาวบ้านมาได้ใช้ส่วนร่วมด้วย และส่วนหนึ่งที่เราปลูกได้นะตอนนี้คือต้นไม้ที่เราปลูกก็ถือว่าเราได้ประโยชน์ตรงว่าน้ำไม่ท่วมแล้ว ส่วนหนึ่ง ก็พอได้ปลูกแล้วนะครับ ทุกคนเห็นผลกับชาวบ้านก็ เห็นผลด้วยว่าเราปลูกต้นไม้ขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยนะตรงนี้จากไม่เคยได้ประโยชน์ เราก็จะได้ ต้นไม้ที่ อย่างน้อยก็น้ำไม่ท่วม ครับพื้นที่ตรงนี้แล้วทั้งหมดก็5 ไร่ นี้เข้าร่วมโครงการคือ1 ไร่ เพราะว่า ต่างคนก็ไม่รู้นะว่าโครงการจะเป็นแบบไหนเพราะเราไม่เคยทำสวนเกษตรมาก่อนเลยก็ได้ทดลองดูว่า1 ไร่มันได้ผลยังไง แล้วหลังจากได้ทดลองแล้ว ช่วงระยะ10 เดือนนี้ก็ เห็นผลนะครับ ก็สิ่งที่ได้มาก็ชาวบ้านเห็นดีด้วยว่าเราได้ประโยชน์เยอะ จากขุดโคกหนองนาตรงนี้ครับ
เราก็พาทุกท่านได้มาเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาของผู้ใหญ่ทองสายคล้ายคลึงแล้วนะคะ รอบหน้าเราจะพาไปที่แปลงไหน รบกวนทุกท่านติดตามชมตอนต่อไปนะคะ
โคกหนองนาโคกสำโรงเราทำได้
ชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล